พีรดนย์คนเทาๆวันนี้มากับคอนเทนต์เข้าข้างคนผิด ผิดในที่นี้ก็คือ ผิดจริงๆอะครับ ผิดจริงๆแบบที่ ถ้าเป็นตัวเองโดน ตัวเองก็ไม่ชอบ ไม่ชอบโดนทำแต่ทำใส่คนอื่น อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคนประเภทนี้มันมีเยอะเหลือเกิน แต่ก็ยังมีคนที่เข้าข้างคนผิด ผิดแล้วก็ยังสนับสนุนเข้าข้าง คนที่เข้าข้างคนผิดจริงๆอ่ะมันคงมีประมาณสองประเภทหลักๆมั้งครับ ก็คือ ประจบเลียแป๊บๆๆๆกับ สันดานเดียวกัน เนาะ เออ แต่ก็แปลกคนประเภทนี้ทั้งคนที่เป็นและคนที่เข้าข้าง เวลาโดนเองจริงๆ ดิ้นเลย ดิ้นเป็นกิ้งกือโดนน้ำร้อนอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ชอบ เออ แต่ตัวเองทำกับคนอื่น อันนี้เราก็หาคำตอบกับพวกเขาไม่เจอจริงๆเนาะ ไม่เข้าใจในสังคมเรานี่มีเยอะมากเลย มันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะ เลียเพื่อผลประโยชน์กับ สันดานเดียวกันจริงๆ แต่งงอยู่ดีครับ คิดไม่ได้หรอ ก็ง่ายๆเองตัวเองโดนตัวเองก็ไม่ชอบ ตัวเองโดนทำใส่โดนพูดใส่ก็ไม่ชอบ แต่ทำใส่คนอื่น เออเนาะ อืม ไม่รู้ว่าจะพูดถึงกรรมตามสนอง บางทีกรรมก็ตามพวกนี้ไม่ทัน มันเร็วเหลือเกิน <laughs> อะไรแบบนี้ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้คนพวกนี้เขา แยกส่วนพื้นดินโลกไปอยู่ด้วยกันก็น่าจะดีนะ เออ คนที่คิดอะไรแบบนี้ทำอะไรแบบเนี้ย ลองแบบทำโพลทำวิจัย หรือว่า ทดสอบสมรรถภาพความคิดคนอะไรแบบนี้ แล้วก็คนประเภทไหนก็จับไปอยู่ด้วยกัน โลกน่าจะมีความสุขขึ้นเยอะหรือเปล่า <laughs> เข้าใจแหละว่าต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างความรู้สึก ต่างคนต่างชาติกำเนิด โดนเลี้ยงดูมาต่างกัน สังคมต่างกัน แต่ผมก็ยังเชื่อว่า ถ้าการที่เราไม่ชอบให้คนอื่นมาทำอะไรกับเราแบบนั้น เราก็ไม่ควรทำกับเขาและพูดกับเขาแบบนั้นหรือเปล่า ถูกไหม เออ ใครเจอแบบไหน แล้วคิดแบบไหน ลอง คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ แชร์ความคิดกันกับ เอ็ม พีรดนย์ อ่า ลิ้นพันเลย มาแชร์ประสบการณ์กับ เอ็ม พีรดนย์คนเทาๆนะครับ ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก คอมเมนต์มา แลกเปลี่ยนกัน